สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แถลงการณ์ที่พวกคุณไม่ได้อยากฟัง แต่กูจำเป็นต้องออกมาแถลงนะครับ เนื่องจากทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะ ก็วันนี้ พบกันคลิปนี้ก็ไม่ได้อยากให้มันกินเวลาพวกคุณนะครับ ที่อุตส่าห์เปิดเข้ามานะครับ ว่าเฮ้ยมันมีอะไรวะนะครับ แถลงการณ์ฉบับพิเศษ ซึ่งผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน แล้วไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะทำเลย เพราะว่า ส่วนตัวคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะต้องเอามาใส่ใจขนาดนี้ แต่ดันมี Subscriber ของผมบางคนนะครับ ก็คือมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ซึ่งผมทนไม่ได้นะครับ ที่จะให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยอยากจะออกมาพูดให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ขยายความภาษาไทยให้คนไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ อันเนื่องมาจากนะครับเหตุผล จากตัวเกม Counter Strike Point Blank เวอร์ชัน Point Blank 2K14 Edit by CheLIoos at Play Channel ได้ทำการปล่อยไปในช่วงของ Closed Beta หรือให้ทดลองกันเล่นดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันก็ดันมีปัญหานะครับ มันมีปัญหามาตั้งแต่ตอนปล่อยตัวอย่างไปแล้วนะครับ ปัญหาต่างๆนานาทั้งคอมเมนต์ในด้านดีและด้านลบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ผมไม่ได้ไปจุดไฟเผาหลังบ้านมึงนะทำไมมึงจะต้องมาว่ากูด้วยทำไมมึงจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยว่าผมเป็น คนอย่างนั้นมั่งคนอย่างนี้มั่งซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์ที่ขายแผ่นละ100แผ่นละ120ตาม IT Mall ทั่วไป ผมก็แค่ edit มันแล้วก็ อัปโหลดให้ดาวน์โหลด แล้วก็อาศัยการครอบลิงก์ซึ่งผลตอบรับที่ผมได้มันก็ไม่ได้มหาศาลอย่างที่พวกคุณคิดนะครับ แต่กลับมีคนบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมทำนะครับ มาต่อว่าผม ก็แล้วก็มี Subscriber นะครับของผม ผมไม่รู้ว่าเขาแสดงการปกป้องหรือเสนอความคิดเห็นในมุมมองของเขา อันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ผมเห็นแบบนี้แล้วผมทนไม่ได้นะครับ ที่จะมีซับของผมเข้ามายุ่งในเรื่องนี้แล้วถูกต่อว่าก็เลยเป็นที่มาของการแถลงการของโปรเจกต์ Counter Strike 2K14 CSPB 2K14 by CheLIoos at Play Channel นะครับก็ ผมเรียนแจ้งให้ทราบตรงนี้นะครับ ว่าตอนนี้ผมอายุ 20 กว่าแล้ว มีงานทำนะครับ มีภาระและหน้าที่ความรับผิดชอบพอๆกับผู้ใหญ่คนหนึ่ง ผมไม่ใช่เด็กอายุ 15-16 นะครับ ที่จะมาจับเมาส์มือจิ้มคีย์บอร์ด แล้วพิมพ์ตัวหนังสือ 15-16 บรรทัดนะครับ แล้วเรียกร้องความสนใจให้คนนั้นคนนี้มาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ผมไม่ได้ปัญญาอ่อนอย่างนั้นนะครับ ผมโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว และสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมพัฒนาเทคนิคต่างๆนะครับ ผมได้ศึกษาด้วยตนเอง ใช้ระยะเวลาในการศึกษาร่วมปี ไม่ใช่ 5 นาที 10 นาทีทิ้งคอมเมนต์คุยๆเอาไว้ แล้วก็มีคนมาตอบไม่ถูกต้องอย่างนั้นมันไม่ใช่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่พุ่งตรงว่าไม่ค่อยได้อยากใช้คำหยาบนะครับ ก็คุณก็ไม่ได้รู้จักผม ผมก็ไม่ได้รู้จักคุณ ฉะนั้นเราไม่รู้จักกัน เราไม่ควรที่จะพูดจาไม่ดีต่อกันนะครับ ก็ อยากจะเรียนให้ทราบตรงนี้นะครับ พูดกันให้ชัดเจนเลยว่าตัว Counter Strike 2K14 ตัวนี้นะครับมันเป็นเวอร์ชั่นเก่าที่ผมได้พัฒนาไว้เมื่อตอนปี2ผมพูดผิดขอโทษ มันเป็นตัวเกมเวอร์ชั่นเก่านะครับที่ผมได้ทำการ edit และแก้ไขมันค้างไว้เมื่อตอนปี 2012 และณปัจจุบันผมได้หยิบโปรเจกต์ตัวนี้เอามา edit ต่อโดยการไปนำ patch นำเหี้ยอะไรที่มึงจะนิยามของคนนั้นคนนี้มา แล้วมาผสมผสานเข้าไปด้วยกัน เพื่อให้ตัวเกมมันมีความน่าเล่นและเข้าใจง่ายมากขึ้น ถ้าถามว่าผมอยู่ในฐานะอะไร ผมอยู่ในฐานะของ Editor Editor คืออะไรนะครับถ้า พวกคุณนะครับสนใจเกี่ยวกับพวกเกม อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะโปรดิวเซอร์เกมเมอร์อะไรพวกนี้คุณก็จะเข้าใจว่า บางอย่างนะครับสมมุติ นาย A นะครับทำงานขึ้นมา 1 ชิ้นนะครับแล้วเขาก็ทำงานชิ้นนี้สำเร็จ 100% เป็นที่เรียบร้อย เขาไม่แน่ใจว่างานของเขาเนี่ย พอใจที่จะมันสมบูรณ์หรือยังเขาส่งให้นาย B นาย B คือ Editor Editor มีหน้าที่ตรวจสอบหาจุดบั๊กหาข้อบกพร่องของโปรเจกต์นั้นโครงการนั้นแล้วอุดช่องโหว่ นะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนต่างๆที่มันควรจะมี ถ้าถามผม CheLIoos at Play Channel อยู่ในตำแหน่งของนาย B ก็คือเป็นผู้ Editor เป็นผู้ที่แก้ไขไม่ใช่ผู้พัฒนา ฉะนั้น ฟังชัดๆนะครับ ผมจะพูดเป็นภาษาคนและภาษาไทยฟังชัดๆว่า CheLIoos at Play Channel ไม่ใช่ผู้ที่พัฒนา เกม Counter Strike Point Blank 2K14 แต่เป็นผู้ที่แก้ไขโดยการหยิบจาก patch ของฝั่งชาวอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ หรืออาจจะเป็นฝั่งไทยบางคนที่ไปขัดผลประโยชน์ของเขา นำมา mix รวมกัน ตัดในส่วนที่ไม่ควรจะมีออกไป แล้วเพิ่มในส่วนที่ควรจะมีเข้ามา เพื่อให้ตัวเกมมันเป็นเวอร์ชั่นของผมและน่าเล่นและเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าไอรายละเอียดพวกนี้ user หรือคนที่เล่นเกมจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ต้องการอยากรู้หรอกว่าเกมมันมาจากไหนใครเป็นผู้สร้างนะครับเขาไม่ได้ต้องการรู้ขนาดนั้น แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ผมทำมันเสือกไปขัดตีนขัดผลประโยชน์คนบางคน เพราะว่าคนบางคนอ่ะนำตัวเกมเนี้ย ทำเหมือนกูเนี่ยแหละนะครับเผลอๆทำละเอียดไม่เท่ากูด้วย แล้วเอาไปขายทางเชิงพาณิชย์นะครับก็คือมีการซื้อขายนะเหมือนซื้อขายแผ่นเกมอ่ะซึ่งแน่นอนผมมันให้โหลดฟรีไงผมมันเสียผลประโยชน์อยู่แล้วก็เลยบอกตรงนี้ไว้เลยนะครับว่า ผม ทำเป็น edit เป็นแก้ไขเป็นโปรแกรมผมใช้เป็นใช้ค่อนข้าง advance แล้วด้วยซึ่ง ผมก็ไม่ได้มีหน้าที่ว่าผมจะต้องมานั่งสอนพอปัญหาเกิดแล้วผมต้องรีบสอนไม่ถูกต้องโครงสร้างของช่อง @Play Channel ผมได้ทำการวางโปรเจกต์เอาไว้แล้ว ช่อง @Play Channel ของผมมันไม่ได้เป็นงานที่ทำแบบว่ากูเกรียนแล้วกูก็ทำไม่ใช่ผมมีแผนที่จะอัปเดตช่องของผมเป็นรายไตรมาสไตรมาสซึ่งคุณหรือมึงอ่ะ ไม่จำเป็นต้องมารู้นะครับแค่ Subscriber ผมที่ผมรักมากที่สุดแล้วเขายังไม่มีสิทธิ์รู้แล้วคุณเป็นใครที่จะต้องมารู้ก็โอเคตรงนี้ไม่ว่ากันนะครับก็ผมขอโทษในส่วนที่ตัว closed beta ตัวนี้ผมไม่ได้แนบเครดิตอะไรไว้เลยนะครับเพราะผมมองว่ามันเป็นแค่ตัวปล่อยให้ลองเล่นน่ะ closed beta เหมือนเกมออนไลน์ช่วง closed beta เล่นเข้าอันนั้นก็ไม่ได้เข้าอันนี้ก็ไม่ได้ช่องนี้ก็ปิดปรับปรุงตัวเกมนี้มีเหมือนกันนะครับก็บางคนโหลดไปเฮ้ยพี่ทำไมปืนน้อยจังวะก็อย่างที่บอกว่าให้ผมให้ไปทดลองเล่นกันดูก่อนว่าเสียงตอบรับที่จะมีเข้ามามันยังจะได้รับความนิยมอยู่ไหมเพราะว่าตอนนี้ Point Blank ออนไอ Point Blank Offline ที่เป็นของแท้ 100% มันมีแล้วนะครับก็ต้องการดู feedback เฉยๆซึ่ง feedback ดีมากนะครับยอมรับว่า ฝั่งลบก็มีฝั่งที่ดีมันก็มีนะครับก็เนี่ยดูเอาเองแล้วกันยอด 4,000 กว่าวิวมีคนกดไลค์127มีคน dislike 2คนนะครับก็ โอเคมันก็เป็นแรงถีบเล็กๆกันนะให้ผมทำต่อซึ่งในส่วนตรงนี้ ในช่วงของ Open Beta นะครับผมแน่นอนว่า เครดิตผู้พัฒนานะครับผู้กำหนด mod ผู้เฮียอะไรที่มึงต้องการอยากเห็นน่ะ มันมีมาแน่นอน นะครับนั่นก็คือในช่วงของ closed beta มันยังไม่ได้ มันอยู่ในช่วงของ Open มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ closed beta นะครับก็คือถ้าเป็นตัวที่เปิดอิสระแล้วผมอาจจะต้องอ้างอิงสิทธิ์ว่าผมไปเอาอันนั้นมาอันนี้มานะ อะไรประมาณนี้ก็คือผมไม่ต้องให้เครดิตเขาอันนั้นนะผมให้อยู่เป็นประจำถ้า ไม่รู้นะครับคิดว่าผมไม่มีสามัญสำนึกย้อนกลับไปดูวิดีโอ playlist ของ GTA IV ได้นะ mod ทุกตัวผมแนบเครดิตไว้ตั้งแต่วิดีโอแรกที่ผมอัปโหลดแล้วนะครับผมคือผมโตแล้วแล้วผมรู้ว่าการอ้างอิงเครดิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญนะครับมันผู้พัฒนาเขาเหนื่อยนะแต่ก็ต้องพูดให้ชัดเจนอีกทีนึงเลยนะครับว่าผมเป็นผู้แก้ไขฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ผมดึงมันมา patch จาก ขั้วโลกฝั่งนั้น patch จากขั้วโลกฝั่งนี้ patch จากเว็บนั้น patch จากเว็บนี้ผมดึงมาโมเดลจากที่นั่นแอนิเมชันจากที่นี่ผมดึงมา ผมนำมาแก้ไขอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้เอาของคนนั้นแล้วก็มาแอบอ้างสิทธิ์ no ผมมีการ edit มันแก้ไขมันซึ่งในส่วนตรงนี้ ผมวางโปรเจกต์ที่จะสอนพวกคุณนะครับทำเกม FPS ไว้เล่นเองอยู่แล้วนะ มือมึงไม่พายเท้าไม่ต้องลาน้ำนะครับอย่างที่บอกว่าคนมีอยู่2ประเภท ประเภททำดีแล้วโดนด่าประเภทที่2ไม่ทำหาแล้วหาตังค์แล้วก็ด่ากูเนี่ยนะครับก็ ไปชั่งใจกันเอาเองแล้วกันว่าพวกคุณอยู่ประเภทไหนนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในส่วนของคลิปตัวนี้นะครับเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ผมกำลังทำเพื่อพวกคุณก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ รบกวนเวลาของพวกคุณให้เข้ามาดูเรื่องไร้สาระที่มันเป็นเรื่องไร้สาระจริงๆนะผมก็อยากจะทำคลิปนี้บอกทั้ง Subscriber และไม่ใช่ Subscriber คนที่เพิ่งมาเจอโปรเจกต์นี้หรือคนที่ไม่ชอบคนที่ไม่พอใจให้ฟังให้ชัดเจนนะครับย้ำท้ายคลิปสรุปนะครับผมยืนกรานเลยว่า Chev Chelioos ไม่ได้เป็นผู้สร้างเกม Counter Strike ไม่ได้เป็นผู้พัฒนา mod ไม่ได้เป็นผู้พัฒนาโมเดลไม่ได้เป็นผู้พัฒนาแอนิเมชัน เพียงแต่ว่าหยิบ patch และตัวเกมพวกนี้เข้ามาแก้ไขใหม่เพื่อให้ตัวเกมมันมีความน่าเล่นและเข้าใจเข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนว่าพวกคุณ เอ้ย พี่แล้วแม่งเข้าใจยากตรงไหนวะ แม่งก็คือเคาน์เตอร์อ่ะ มึงอยากรู้ มึงลองไปโหลด Counter Federation Counter CSPB 2014 ของเวอร์ชัน ตามที่ทีมพัฒนาของทางฝั่งอินโดนีเซีย มาเลเซียเขาได้พัฒนาคือตัวเกม Counter Strike มันมีหลายเวอร์ชันมาก แต่ละคน edit ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นผมเลยมองว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่ผิด เพราะว่าแต่ละคนน่ะเขาก็ edit ไปในมุมมองตามความที่จะเป็นของเขา พวกคุณลองไปหาโหลดมา ลองโหลดแล้วก็ลองเล่นกันดูนะ แล้วคุณก็จะเจอข้อบกพร่องว่า เอ้ยทำไม CheLIoos at Play Channel มันถึงต่างจากคนอื่น และพวกคุณก็จะเข้าใจเอง แล้วก็เร็วๆนี้พบกันแน่กับOpen Beta Counter Strike 2K14 by CheLIoos at Play Channel กับโปรเจกต์สอน วิธีทำ FPS ไว้เล่นเองยังไงมาแน่นอนนะครับ ไงกดไลค์ติดตามถ้าไม่มีอะไรทำว่างมาก ไม่ต้องทิ้งคอมเมนต์เหี้ยๆไว้นะครับ กดไปดูนะครับ ผมอุตส่าห์ cast เกมทิ้งไว้ให้ดูค่าเวลานะ ก็ไปดูกันซะ หรือไม่ก็มีนะ ดูไปด้วยแล้วทำไปด้วย mod GTA IV ลองไป โหลดมาเล่นดู หรือว่าคอมพวกคุณสเปคต่ำนะครับสำหรับหลายคนที่คอมสเปคต่ำและไม่เกรียนโอเคเราไม่ว่ากัน แต่สำหรับคอมที่สเปคต่ำและไม่มีอะไรทำมาเกรียนกูอันนี้ นะ ใส่ใจตัวเองนิดนึงนะครับ ว่าล่าสุดกินวิตามินเข้าไปเมื่อกี่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ โอเคก็ ไม่อยากจะพูดจาไม่ดีมากนะครับ ผมไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะครับ เนื่องจากคือผมโตแล้วอะนะไม่ได้คนที่จะมาแบบใช้คำพูดคำจาไม่สุภาพไร้สาระมันไม่ถูกต้อง ผมใช้คำพูด ไม่ดีกับที่เป็นเพื่อนผมเท่านั้นนะครับ โอเคไงก็รบกวนเวลาเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมและรับฟังนะครับ ก็ คงจะ ไม่มี subscriber คนไหนเข้ามาทิ้งคอมเมนต์อะไรบ้าๆบอๆเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ไว้แล้วนะ ยังไงมึงฉุดกูไม่อยู่หรอก ยังไงกูก็คงปล่อยต่อไป เพราะถ้าเกิดมึงจะห้ามกู มึงก็คงต้องห้ามคนทั้งโลกให้หยุดพัฒนา mod ตัวนี้ โอเคนะ ไงก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ